สวัสดีครับ พบกับ Saravuth Live กันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ มาอยู่ที่ รีสอร์ท อาคาร่ารีสอร์ทแอนด์วิลล่าเชียงรายนะครับ ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่หมู่เจ็ด ตำบลบัว บัวอะไรเนี่ย บัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้าอ่านชื่อตำบลผิดต้องขออภัยนะพอดีตัวหนังสือมันเล็ก วันนี้ผมก็มา เข้าพักที่รีสอร์ทนี้นะครับ ในช่วงเย็น ตอนนี้เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ที่เขียวขจี แต่เมื่อกี้ผมเห็นมีลุงอยู่คนหนึ่งแกกำลังวิทน้ำ น่าจะวิทน้ำเข้าในนานะครับ แต่ว่าเป็นการใช้กระบวยตักวิทเอานะครับ ตรงข้างหน้าเนี้ยเห็นไหมครับ นะฮะ ลุงแกกำลังตักใหญ่เลย เสียดายว่ามันเดินข้ามไปไม่ได้ไง ผมว่าจะไปถามหน่อย <laughs> ว่าแกตักไปทำอะไร แล้วทำไมต้องตัก เห็นน้ำในนามันยังเยอะอยู่เลย รีสอร์ทที่นี่ก็ บรรยากาศดีนะครับ โล่งนะครับ เต็มไปด้วยความโล่ง สะอาด บรรยากาศดีครับ ข้างหลังก็เป็นวิวทิวเขา โอ้โห บรรยากาศที่สวยงามมาก ผมจะไปดูซิว่าข้างหลังเป็น เป็นทิวเขาอะไรบ้าง มันก็สวยอยู่นะ แต่ตอนนี้อยากจะ ชม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่อุดมสมบูรณ์ก่อน ซึ่งปกติช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเป็นตามแถวๆบ้านผมแถวๆ โซนประจินนี่ยังจะแห้งแล้งอยู่เพราะว่า ยังไม่มีน้ำที่จะทำนา แต่อันนี้ก็ดีนะครับ เขาขุด คูน้ำไว้แล้วก็ได้เอาไว้ใช้ ต้นข้าวก็เขียวขจีดีนะครับ เป็นต้นกล้าที่เขียวมาก เดี๋ยวจะไปดูซิว่า ข้างหลัง เขาทำอะไรอีก ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังของรีสอร์ทนะครับ ก็ได้ขุดคูน้ำเอาไว้ ล้อมรอบนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคูน้ำของทางราชการหรือเปล่านะ แต่ที่ผมเห็นข้างหน้านี้ก็คือ ภูเขาล้อมรอบเลยอะ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น ช่วงที่พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกดิน แต่มันมองไม่เห็น นี่ครับ เห็นไหม พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกดิน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องพักนะครับ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ แต่ห้องที่ผมพักก็ประมาณเบื้องหน้านี้ฮะห้องละ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบหรือไงเนี่ยผมจำไม่ผิด พร้อมอาหารเช้า อาหารเช้าช่วงประมาณเจ็ดโมง อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นหลัง เดี๋ยวเราไปดูห้อง ที่ผมพักก่อนดีกว่าว่าภายในเป็นไง อันนี้เป็นห้องที่ผมพักนะฮะ เราเข้าไปดูข้างในกันครับ ห้องเขาก็กระกระทัดรัดดีนะข้างนอก เปิดมาครับ ตันตันตันด้านในครับ เขาได้จัดเรียง แล้วก็จัดหมวดหมู่ได้ กระทัดรัดดีนะครับออกแบบมาดีมาก อ๋อนี่ครับเป็นผ้าม่านมอง เห็นข้างนอก ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมพักเตียงเดี่ยวนะครับ ก็ ดูทันสมัยดีนะครับเป็นแบบโมเดิร์นดีแล้วก็นี่เป็นเตียงสำหรับ นอนพัก แยกต่างหากได้นะครับ เรามีกระจกเปิดโล่ง สิ่งที่มีให้ก็ปกติทั่วไปครับ มีถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟ น้ำ ขนม ขนมนี่กินแล้วคิดตังค์เพิ่มต่างหาก แล้วแก้วกาแฟ แล้วก็มีอาหารตามสั่ง กรณีที่ว่าจะสั่งอาหาร ประมาณนี้ มีอาหารมื้อเช้า ครับ ก็โดยรวมก็คือสะอาดครับ พื้นสะอาดสะอ้าน ผ้าปูตึง เป็นระเบียบดีครับ โอเค สะอาดสะอ้านดีครับ ห้องน้ำก็กระทัดรัด สวยงามครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่น บรรยากาศดีนะครับ สดชื่น เป็นธรรมชาติมากครับ ใครที่ผ่านมาที่จะเข้าไปจังหวัดเชียงราย ก็สามารถแวะพักได้นะครับ ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับผมบรรยากาศดี พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไป ห้อมล้อมด้วยภูเขา โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับช่อง Saravuth Live ต้องการกำลังใจอย่างมากเลย ช่วยผลักดันกันให้ผ่านเกณฑ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังขาดอีกหลายร้อยคนที่จะทำให้ผ่านเกณฑ์ ยังไงช่วยฝากกันนิดนึงนะครับ ถือว่าช่วยผลักดัน ให้ได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อสังคมนะครับ ขอบคุณครับ